สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวที่ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ Breaking News ช่วงบ่ายวันนี้นำเสนอ สิบหกจุดสามศูนย์ นแปด กปปส.ได้รับการประกันปล่อยตัวแล้ว และนี่เป็นการยืนยันเรื่องของความอยุติธรรมที่ไม่อายใคร ด่วนศาลให้ประกันกปปส.ทั้งหมดในขณะที่ผู้ต้องขังฝ่ายประชาธิปไตย ยังคงถูกขังอยู่ แปด กปปส.ใหญ่จริงๆได้รับการประกันตัวในวันหยุด แม้ผมเผ้าก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องโกนหัวด้วย นี่เป็นการตอกย้ำว่า คดีกปปส.เป็นปาหี่ทางการเมือง คนที่ถูกศาลตัดสินแล้วว่ามีความผิดได้รับการปล่อยตัว ในขณะที่เพื่อนของเราฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลาย ยังไม่ได้รับการพิจารณาคดีในชั้นศาลแต่ต้องอยู่ในเรือนจำ หลังจากเมื่อวันก่อนที่เพนกวินเขียนจดหมายจากเรือนจำถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวกันในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า เมื่อ แปด กปปส.ได้รับการประกันตัว ทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดราชการ อีกซ้ำ ผมเผ้าไม่ได้ต้องตัดกันเลย หลายคนสงสัยนอนคุกจริงหรือเปล่า หรือเข้าเรือนจำแล้วขึ้นรถตู้ติดฟิล์มทึบออกหลังเรือนจำไม่มีใครทราบได้ ผมเผ้ายังไม่ต้องตัดเลยนี่ เหตุผลที่ให้ประกันตัวบอกว่าโทษไม่สูงมีที่อยู่แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าโทษจะสูงได้ยังไง มีโทษเข้ากับ เข้าไปลักทรัพย์ลักของในเซเว่นตีหัวพนักงานหนึ่งทีแล้วก็ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป โทษพอๆกันเลยแหม บางคนโทษสี่เดือนทุเรศทุลัง ก่อการร้ายกบฏในราชอาณาจักรยึดสถานที่ราชการมีโทษแค่นั้น ในขณะที่เพื่อนของเราทั้งสี่คน เพนกวินพริชชิวารักษ์ อานนท์นำภา สมยศพฤกษาเกษมสุข ปฏิวัติสาหร่ายแย้ม หมอนำแบงค์ ยังคงอยู่ในเรือนจำ ทั้งที่ยังไม่ได้มีคำพิพากษา วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวที่สื่อต่างๆให้ความเห็นไว้ทั้งสื่อหลักและสื่อออนไลน์ มติชนออนไลน์นำเสนอข่าวว่าศาลอุทธรณ์ให้ประกันแปดแกนนำกปปส.เหตุโทษไม่สูงมีที่อยู่แน่นอนให้ปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ วันหยุดราชการวันมาฆบูชา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายสวัสดิ์เจริญผลทนายความกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว หลังขึ้นฟังคำสั่งศาลอุทธรณ์ในกรณีที่ทนายขอยื่นประกันตัวชั่วคราวให้กับนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.รวมแปดคน นายสวัสดิ์กล่าวว่าศาลมีคำสั่งพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งแปดได้ เพราะที่ผ่านมาในศาลชั้นต้นจำเลยทุกคนไม่มีพฤติการหลบหนีและเคยได้รับการประกันตัว ซึ่งเงื่อนไขที่เพิ่มเติมคือราคาประกันที่เพิ่มจากเดิมขึ้นเป็น แปดแสน บาท และห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาต จากที่ศาลชั้นต้นตีราคาประกัน หกแสน บาท หลังจากนี้ศาลอาญาจะออกหมายปล่อยตัวทันทีหลังจากที่มีการวางเงินประกันเพิ่มซึ่งราชทัณฑ์ก็จะมีการถือหมายการปล่อยตัวไปที่เรือนจำตามขั้นตอนต่อไป สุดท้ายนายสวัสดิ์กล่าวว่าเป็นที่เรื่องน่ายินดีที่ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวชั่วคราวขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด ทั้งนี้คำสั่งพิจารณาปล่อยตัวของศาลอุทธรณ์ระบุว่า ศาลอุทธรณ์พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วจำเลยที่หนึ่งกับพวก เคยเห็นว่าได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นมาก่อน ไม่ปรากฏว่าจำเลยมีพฤติการจะหลบหนีหรือไม่มาศาลตามกำหนดนัด แม้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำเลยที่ จุดจุดจุดแต่โทษจำคุกสำหรับความผิดในแต่ละกระทงก็ไม่สูงนัก ทั้งจำเลยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอนจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราว ระหว่างอุทธรณ์ตีราคาประกัน แปดแสน ให้ศาลชั้นต้นพิจารณาหลักประกันแล้วดำเนินการต่อไป ห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยเร็ว นี่คือความอยุติธรรม ที่ไม่ต้องอายใครไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ต้องเกรงใจใครหน้าไหนทั้งสิ้นประชาชนราษฎรพวกขี้ข้าพวกไพร่ทั้งหลาย มันก็ได้แต่มองตาปิบๆในขณะที่ศาลให้ประกันตัวเหล่าแกนนำกปปส ม็อบมีปอกคอม็อบมีเส้นทั้งหลาย แต่ฝ่ายประชาธิปไตยที่เรียกร้องอย่างสงบสันติอหิงสา ไม่เคยก่อความรุนแรงใดๆกลับยังถูกขังทั้งที่ยังไม่มีการพิจารณาคดี ม็อบมีปอกคอม็อบหาปอกคอมาสวมได้รับการปล่อยตัว ม็อบไม่มีเส้นม็อบไม่มีสายม็อบเรียกร้องให้ปลดแอกออกจากหลังถูกสั่งขัง นี่คือความจริงประเทศไทย ความจริงที่เหลือเชื่อ วันนี้ แกนนำกปปส.นายสุเทพเทือกสุบรรณ กำนันเมือกแห่งสุราษฎร์ธานีที่ใครๆก็รู้ว่า แขนคด คนนี้จรการหน้าดำ นายจุมพลจุลไสยอดีตสิบโทตำรวจ คนที่มีคดีเคยต้องหา ฆ่าคนตาย ยิง เอ็ม สิบหก กลางสี่แยกที่จังหวัดชุมพร อดีตตำรวจเฝ้ารังนกแต่เจ้าของเกาะตายตัวเองก็สวมรอยเป็นเจ้าของเกาะรังนกแทน คนที่ถือ ทาโว เอ็ม วัน ในขณะที่มีเรื่องเวลาคุ้มกันนายสุเทพ กลางรัฐสภาถือปืนสอาวุธสงคราม แล้วก็ยังลอยนวลอยู่จนถึงทุกวันนี้ นายพุทธิกล นายพุทธิพงศ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล ผู้ได้ดิบได้ดี จากการเป่านกหวีด ผู้ร่วมไปบุก ดี เอส ไอ ข่มขู่เจ้าหน้าที่ระดับสูงร่วมกับนายจุมพลจุลไสย นายอิสระสมชัยคนที่ถูกกล่าวหาพยายามฆ่ามัดกระสอบลอยน้ำ ที่แม่น้ำบางปะกงกับคนที่เห็นต่าง นายถาวรเสนเนียมเจ้าพ่อน้ำมันเถื่อนดินแดนสงขลา วันนี้ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน นายณัฐพลทีปสุวรรณ รัฐมนตรีศึกษาที่มีนักเรียนรักมากที่สุดอีกคนหนึ่งเดินขบวนไล่มาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ และโรนอินดี้ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่ใส่ชุดขาวแต่พระต้องกราบตีนมึงไม่รู้มึงมีอะไรนักหนาไอ้โรสอินดี้ และแซมดินแห่งสันติอโศก คนเหล่านี้ได้รับการประกันตัวแล้ว ไทยกรพลสุวรรณโพสต์ว่าปล่อยแปดแกนนำกปปส.ออกจากเรือนจำหลังได้รับการประกันตัว ศาลตัดสินว่าผิดได้รับการประกันส่วนคนอีกกลุ่มศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดแต่ไม่ให้ประกันตัว หรือความยุติธรรมอยู่ที่ความพึงพอใจแฮชแท็กม็อบยี่สิบหกกุมภาแฮชแท็กกปปส.เสนียดปากถ้าจะเรียกว่าฮีโร่ อีกโพสต์หนึ่งไทยกรบอกว่าศาลตัดสินว่าผิดให้ประกันตัว ศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดไม่ให้ประกันตัว คำสั่งแบบนี้มันบาดหัวใจผู้รักความยุติธรรมมากๆเลย โอ้พระเจ้า เรามีศาลด้วยหรือครับตายละประเทศนี้ประเทศนี้ไม่มีศาลนะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า บอกแล้วมันคือละครสั้นเป็นเกมชั่วคราว ทุเรศของระบบแถมไม่โกนหัวด้วยนะอภิสิทธิ์จัดเลยนะพวกมึง ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วมันเดินผ่านประตูเรือนจำไปขึ้นรถตู้ติดฟิล์มสีดำแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมัน คนของใครก็น่าจะทราบระบบยุติธรรมก็บอกอยู่แล้วมันไม่ยึดโยงกับประชาชน อ้าวแบบนี้ไอ้ศาลมึงชอบอยู่แบบนี้หรือเปล่าหมานั่งอยู่บนศาลแบบนี้โถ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  ไม่มีอะไรผิดตามคาดเป็นแค่ปาหีนอนคุกสองคืนให้ดูเนียนๆความเท่าเทียมทางการยุติธรรมอยู่ตรงไหนความยุติธรรมมีจริงไหมมันไม่มี แล้วทำอะไรได้บ้างครับไม่สนไม่แคร์เลยนะไอ้พวกมึงทั้งหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ประเทศนี้มันปกครองด้วยศักดินาสั่งได้ศาลก็สั่งได้ ละครจนจบมันสุดชื่นมื่นหัวใจทุย ลิเกไม่เลิกประเทศนี้มันเป็นแบบนี้ต้องรื้อโรงลิเกละมั้ง กระบวนการยุติธรรมมีแต่เจริญลงเจริญลง มันก็แค่ละครลิง แม้เผาบ้านเผาเมืองประกันตัวสบายนะสองมาตรฐาน แบบนี้บ้านเมืองระวังต้องลุกเป็นไฟ นี่คือสัญญาณบ่งชี้ รัฐเป็นรัฐล้มเหลว คือ ประชาชนไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาและต่อต้านฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ ไม่เชื่อมั่นศรัทธา และต่อต้านระบบโครงสร้างการปกครองเดิมต้องการสร้างระบบโครงสร้างการปกครองใหม่ สถาปนารัฐขึ้นมาใหม่ แฮชแท็กม็อบยี่สิบหกกุมภาหรือนี่มันคือทางออกของประเทศไทย ความเหี้ยของเผ่ามังกรฟ้าคือมันเห็นคุณของจุดๆๆมากกว่าคุณธรรม พูดถึงเผ่ามังกรฟ้าในพีทวันพีชนะครับอย่าคิดมากอย่าคิดลึก พิพากษาว่าผิดแต่ให้ประกันตัวในวันหยุดราชการ ยังไม่พิพากษา ไม่ให้ประกันจนฝ่าจะตัดสิน ถ้าไอ้อีคนไหนยังคิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็มึงไปตายห่าซะกรวย ศาลให้ประกันแปดแกนนำกปปสหลังต้องคำพิพากษาคดีกบฏเตรียมปล่อยจากเรือนจำที่น่าแปลคือในคดีเดียวกันในคดีดังกล่าว คดีของ อีตัน อีตันพันแปด จิตพัฒน์ ศาลสั่งให้แยกออกจากคดีที่สุเทพโดนพวกสั่งจำคุกไปแล้วไปเป็นคดีหมายเลขดำที่อสองเจ็ดสามสองทับสองห้าหกสองเป็นจำเลยที่สี่น่าสังเกตว่ามีการปกปิดชื่อตันทั้งในคำฟ้องและในรายชื่อจำเลยแถมเลื่อนนัดไปเรื่อยๆฮ่าฮ่าฮ่า ไผเป็นไผต้องรู้บ้าง ตันจิตภัทร เป็นใคร ตันจิตภัทรเป็นหลานทวดของ พระองค์เจ้าบวรเดชกบฏบวรเดชสมัยสองสี่เจ็ดห้ากบฏที่ต่อสู้ปกป้องสถาบัน จากลูกหลานกบฏวันนี้เป็นผู้นำม็อบกปปส แล้วสำคัญคือสั่งเลื่อนคดีไปได้เรื่อยๆแยกคดีออกอีกต่างหาก คดีนี้อีกสามสิบปีก็คงไม่เสร็จ รอจนหมดอายุความ เพราะคนชื่อตันนามสกุลยิ่งใหญ่เหลือเกิน กฤษดากรณอยุธยา พวกลูกหลานเผ่ามังกรฟ้า และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Breaking News ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหกจุดสามศูนย์ แปด กปปส.ได้รับการประกันตัวปล่อยตัวแล้วนี่เป็นการตอกย้ำว่าคดีกปปส.เป็นเรื่องปาหี่ทางการเมือง คนที่ถูกตัดสินว่าผิดได้รับการปล่อยตัวในขณะที่ฝ่ายประชาธิปไตยยังไม่ได้มีการพิจารณาคดีแต่ต้องอยู่ในเรือนจำไม่ได้รับการประกันตัว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์และส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ออกไปสู่ ประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศไทย วันนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข่าวสารข้อมูลทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้เพียง ห้าถึงสิบ ล้านคน ขณะที่ประชากรชาวไทย หกสิบเจ็ด ล้าน หกสิบ ล้านคนอยู่นอกขอบข่ายนี้ ดังนั้นการที่จะทำให้ประชาชน หกสิบ ล้านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้ การส่งต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปสู่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือห่วงโซ่ต่อที่สำคัญด้านข้อมูลข่าวสาร การจะเปลี่ยนแปลงสังคมระดับรากฐานได้อย่างแท้จริง ข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยต้องลงไปเบิกเนตรประชาชน ข้อมูลข้อเท็จจริงจะทำให้ประชาชนใจตาสว่าง และเห็นความสำคัญของการลุกขึ้นสู้ วันนี้การส่งต่อข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และอันหนึ่ง เนื่องจาก เพจนี้ ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทยดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้าถึงข้อมูลข่าวสารคลิปมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คลิปของเพจนี้สามารถทำได้โดยการเปลี่ยน location ในระบบ YouTube ด้วยการที่ เปิดไปหน้า YouTube กดไปที่รูปวงกลมสีส้มด้านมุมขวาตามลูกศรนั่นคือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองเลื่อนไปหาคำว่าตั้งค่าแล้วกดเข้าไป ขั้นที่สาม เลื่อนไปหาคำว่า General หรือทั่วไปกดตรงนั้น ขั้นที่สี่ หาคำว่าที่ตั้งประเทศหรือ Location กดตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้ายเลือกประเทศที่ท่านคิดว่าท่านชอบไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษหรือฝรั่งเศส เลือกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อาจจะบอกอย่างเข้มข้นเช่นฝรั่งเศส ประเทศที่ตัดคอพระเจ้าแผ่นดินทิ้งในสมัย สองร้อยสามสิบสอง ปีที่แล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่กดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์แล้วไม่พบข้อมูลใดๆเนื่องจากท่านอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ต้องตกใจ มีคำแนะนำให้ ใช้คำค้นว่า แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นคลิปล่าสุด ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับฟังรับชมนับสิบชั่วโมง และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถทำได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งสนับสนุนสติกเกอร์ เมื่อเวลามีไลฟ์สดทุกค่ำคืน เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบไลฟ์สด ท่านสามารถสนับสนุนสติกเกอร์ที่มุมขวาด้านล่างตามนี้กดเข้าไปแล้วเลือก ตามที่ท่านต้องการสนับสนุน วิธีการที่สอง เลือกสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่มแบบนี้ ท่านสามารถกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท จากเส้นทางสู่ประเทศประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกได้ประชาธิปไตยมาด้วยเพียงการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนกราบไหว้ ทุกประเทศล้วนแต่มาด้วยการเรียกร้องและต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของเราวีรชนของชาติ ดังนั้น เพื่ออนาคตของท่านของลูกของหลานในอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้อย่างเด็ดเดี่ยวด้วยสันติวิธีเท่านั้น สองเท้าต้องก้าวออกมา สองมือต้องชูขึ้น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้พบกันเวลา สิบห้านาฬิกาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่า ไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ